ได้อ่านเนี่ยก็เลยรีบสอนหนังสือให้ยายเลยนะ เป็นคำง่ายๆ อย่างเช่น ฉันไม่สบาย ฉันคิดถึงเธอ ซังวูก็บอกว่ายายพูดไม่ได้ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยายต้องเขียนจดหมายหาผมนะ ยายก็พยายามเขียนนะครับ แต่ก็เขียนไม่ได้เลย ซังวูเนี่ยก็บอกว่ายายครับ ถ้ายายไม่สบาย ยายส่งจดหมายเปล่าไปหาผมนะ ผมอาจจะได้รู้ว่ายายไม่สบาย ผมอาจจะรีบมาหายายเลย พูดไปเนี่ยก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปนะครับ เมื่อก่อนซังวูเนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะร้อยเข็มให้ยายใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับร้อยไว้เผื่อให้ยายเยอะมาก และเมื่อตกดึกเนี่ยก็เอาดินสอเนี่ยมาเขียนอะไรไม่รู้นะจนดึกดื่นเช้าถัดมาเนี่ยแม่ก็มารับซังวูครับ แม่ก็บอกลายายนะ บอกว่าจะมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้ามาฝากดูแลตัวเองด้วยนะ บอกซังวูให้บอกลายาย แต่ซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมทำครับ ตามภาษาเด็กที่จะต้องจากลานะ และรถเนี่ยก็มาพอดีครับ ก่อนขึ้นรถซังวูเนี่ยก็ได้เอากระดาษรูปหุ่นยนต์เนี่ยให้ยาย ยายก็พยายามเคาะกระจกเนี่ยแต่ซังวูเนี่ยก็ไม่หัน แต่พอรถออกเนี่ยซังวูเนี่ยกลับวิ่งร้องไห้มาลายายทำมือลูบท้องที่ยายเนี่ยชอบทำและโบกมือลายายร้องไห้สะอึกสะอื้นยายก็ได้เดินกลับมาบ้าน และภาพการ์ตูนที่ซังวูให้ยายเนี่ยกลับด้านมาอีกด้านเนี่ยมันก็คือรูปภาพพร้อมตัวหนังสือ ที่ซังวูเนี่ยทำไว้ให้ยายไว้ส่งหาเขานั่นเองครับ เป็นคำว่าฉันไม่สบาย ฉันคิดถึงเธอ ผมไม่สบาย ผมคิดถึงยาย แด่ซังวูจากยาย ยายคิดถึงหลาน และหนังเนี่ยก็ได้จบลงครับผม